ต่อไปนะคะคือเทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอนนะคะ เรามาดูความหมายก่อนเลยนะคะ ความหมายนะคะ เพลงหมายถึงสำเนียงขับร้องหรือทำนองดนตรี เทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอนนะคะ หมายถึงกลวิธีต่างๆ ที่ครูใช้สำเนียงขับร้องและทำนองดนตรีมาใช้ให้นักเรียนได้ร้อง หรือครูร้องให้นักเรียนฟัง เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ วัตถุประสงค์ของการใช้เพลงประกอบการสอนนะคะ 1. เพื่อสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานไม่เครียด 2. นักเรียนได้พัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา 3. เพื่อสอดแทรกคุณธรรมผ่านเนื้อเพลง 4. ช่วยนักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์นะคะ เทคนิคการนำเพลงมาใช้ ในการสอนนะคะ 1. การนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อเป็นแรงจูงใจ 2. ใช้เพลงดำเนินการสอนโดยให้นักเรียนเลือกเขียนเรื่องจากเพลง 3. ใช้เพลงสรุปบทเรียนหรือทบทวนเนื้อหาของที่เรียนมานะคะ 4. ใช้เพลงสำหรับการฝึกออกเสียง 5. ใช้เพลงในการวัดผลประเมินผลนะคะ ต่อไปประโยชน์ของเพลงประกอบการสอนนะคะ ทำให้บทเรียนน่าสนใจขึ้น สร้างแรงจูงใจในการเรียน จดจำเนื้อหาได้นานนะคะ เข้าใจบทเรียนได้ง่าย เกิดความสนุกสนานนะคะ ส่งเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆนะคะ สร้างระเบียบวินัย สร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนนะคะ